สวัสดีครับบ่าวภูไทครับ วันนี้เราพาอ้ายพาน้องมาก้านเขียดครับวันนี้นะ นี่ครับได้ละตัวหนึ่งครับ ฝนตกว่างของแรงนะครับเขียดเหลืองอ้อบัดนี้ พาอ้ายพาน้องมาเลาะก้านเขียดเหลืองอีกรอบหนึ่งครับ ฝนตกเมื่อวังแรงนั่นแหละครับไอ้น้องเด้เขียดเหลืองอ้อบัดนี้ พอได้การพอได้กินได้แจ่วอยู่ครับ นี่ครับนี่ นี่ครับอยู่ในไฟนี่ครับ ตัวนึงนะครับอยู่หันอยู่ไฟหัน แค่นี้แหละครับ เอาอีเมนข้างๆนี่ <laughs> เอาลูกน้องก็มานำ มาหลายแล้วสาหอย ฝนตกวางหัวแรงครับไอ้น้องเลยตกแห้งขนาดครับ นี่น้ำตุดขังครับนี่ น้ำขังเลยครับนี่ แต่อึ้งมีลงครับมันนี้มันจะโหยมันย่ามมันละครับ มีแต่เขียดเหลืองนี่นะครับลง ฝนตกวางหัวแรงอะน้ำขังลายอยู่ได้ครับนี่ เออแมนอยู่บ่ เอากังขาอีกแล้วนี่ สิลือ หมดแล้วบ่ พอได้อยู่ด้วยครับนี่น้องเอ้ยนี่หน้าทุ่งแยงนี่ พอได้ต้มแจ่วอยู่ครับ โอ้ ลูกน้องก็มานำไล่อึ่งไล่เขียดมาละ โหแหลนำหน้าไหมล่ะ โอ้ ก็ไล่เขียดมาแล้ว นี่ครับพี่น้องเลย ได้พอแจ่วแล้วครับ พอแล้วครับไม่ต้องเอาหลายไว้ คือเอาไม้เพลุเนี่ยครับ ขออนุญาตตัดคลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับ